มาเก็บเห็ดจ้า มาเก็บเห็ด ยายต้อยสิพามาเก็บเห็ด น้องมึงเนี่ย เห็ดสีแดงไหม เคลียร์ไป เก็บเห็ด เก็บเห็ด เคลียร์ไปให้ได้เห็นคนหล่อนคนแลนอยู่ นั่น ดอกงามงาม เห็ดสีแดง เห็ดสีแดง พุ่นน่ะ ดอกหนึ่ง อุ้ย เคลียร์ เคลียร์นี่ค่อยเห็น คันบ่เคลียร์บ่เห็นนี่พี่น้อง เคลียร์ค่อยเห็น คันบ่เคลียร์บ่เห็น เก็บเห็ดจ้า พุ่นน่ะ ได้หลายแน่ละเด้ ได้พอแกงแล้ว เห็ดอยู่โคกไฮ่เจ้าของนี่แหละ เอ้า ดอกนี่ไปใส่ละ เป็นตะขา เก็บเห็ด เห็ดสีแดง
เดี๋ยววะ
ดูดิ ป๊าด ดูน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หม่องคนบ่เคลียร์ถึงแหละเนาะ ดูน่ะ เอาโคมขึ้นเด้อ โคมขึ้นเด้อ ดูน่ะ เต็มตาแล้ว เคลียร์ เคลียร์บ่เห็น ดูน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เก็บเห็ดก็ได้เคลียร์เด้พี่น้อง ได้เคลียร์เห็ดเด้ เด้ เด้ ก็มีอยู่ ดอกงามๆ เคลียร์หา เอามื้อนี้บ่ได้หัวโคมมาวะ คือมึงมาสวย
มาฮอดนี่แจ้งพอดี
พี่ก็เลยบ่ได้โคม มีดอกทางนั้น เคลียร์แล้ว เคลียร์ไปทางพี่ เด้
เหยียบแตก
เออ อันนี้แม่นบ่นี่
แม่น
คือบ่เอา
มันขาอันนั้นแล้ว
ขามันหลุดสิ เก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ดป่า
นี่เด้
ไหน โอ้ เพีย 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 ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งสิ
ตั้งพอดี
เออ พูดน่ะ เออ นี่ดอกหนึ่ง เออ ก็ได้อยู่
เอา
ยุงก็หลาย เดี๋ยวอุด เพื่อนน่ะดอกงามคักๆเลย
ตั้งซื้อกับครูพอดี
สีเลย เออ นั่น ดอกหนึ่ง โอ้มัน
มันอยู่แล้วเห็ดบ่
ใกล้สิเต็มตาแล้วพี่น้อง โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง
ลองข้างผีข้างเกียร์มากนะ
เอ้ยเออพูดเลย เคลียร์ไปเคลียร์มา
นี่
เออเอาเก็บเอา
พูดอะ
โอ้ยพูดนะ
โอ้ ไอ้ยุ่มซุ่มเหม็นมาแตก
เนาะมันดอกกันมันท่านในบานไหม
ซึ่งมันนั่น อยากแข็งความ
เออ ท่านในบาน เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้ยเพีย มีเองนี่เคลียร์ออก เต็มที่อยู่บ้านนี่เอาเพีย โอ้โอ้ยโอ้ย บ่เห็นมันละ โอ้ยเหยียบกับปันนั่น มันก็มีอยู่ นี่ดอกหนึ่ง น้อย อ้าว จะไปเคลียร์มาอยู่แต่ว่าเห็นดอกนี่
ไม่ใส่ไปยังไงวะก็เห็นขึ้นมาอยู่
เคลียร์อยู่นั่นละ พูดนะ เคลียร์คนละแค่แลนขึ้นมาสิ เคลียร์เห็ดเคลียร์เห็ดพี่น้อง ไปตองมันหนา เก็บเอาเลยมันก็ว่าเห็น ท่านี้ท่านี้เคลียร์
บ่คิดว่าสิมีก็มีเด้อไม่ตอกไว้ หอดเตือนนี่บ่
มึงเอาเห็ดไข่อยู่บ่งใด
นี่ละบังเก่านี่ละ
มึงเคยออกกันติ โพ่นหมูโพ่นบ่
บ่อยู่เลาะๆต้นใหญ่ๆนี่ไหม สุดหมู่นี่ เพราะว่าช่วงนั้นออก หลายๆนี่ยับลงมาอีก
เด้
แต่ว่าบางนั้นบ่ทันออก
เห็ดไข่ไปปิ้งตำป่น เก็บเห็ดป่าด้วยจ้าเก็บเห็ดป่าน้ำกัน
เพราะว่าเนี่ยบ่ได้ไปเบิ่งหลังโรงเรียนได้มาดอกเดียวดอกแง่
เพราะท่านนี่มันท่านได้ออกมันบ่ เก็บเห็ดป่ากัน เออ โอ้ พู้นน่ะ สีแดงๆ งามปานหยัง เป็นตามะกอก
ช่วงเห็ดเดียงนี่ติเนี่ย
เออ มันเป็นสีเหลืองๆ กันปะ
เออ
ปาด พวกเนี้ย เก็บเห็ด เก็บเห็ดป่าพี่น้อง คุณดู ความงามเหรอ
พอดีงาม
พอดีงามค่ะ ผ้าในเถาได้โอ
เอาลงใส่ตาพุ่น เอาลงใส่ตามันเห็นได้แล้ว
นี่ซุ่มได้แล้ว ซุ่มงามๆ สีแดง เห็ดสีแดง สีเหลือง เออ อุ้ย นั่นเต็มตามะกอกแล้ว เห็ดสีชมพู เอาไปไว้แล้วมีวัน <laughs> เคลียร์หา เก็บเห็ดป่าเด้อ มาเก็บเห็ดป่า
เก็บง่ายกว่าของ
เออ
ปลาย่าง
ฮะ
น้ำอยู่ก้นรถเนี่ย เก็บก้นรถมีสองขวด ที่กระตกไป
<laughs>
เอาไปยังวิ่นวะ ฮะ โอ้ เอาเกาย่านเบาหวานขึ้น คือเป็นเบาหวาน กินข้าว ไปกินข้าว กินข้าวห่อข้าวมานั่งย่านเบาหวานขึ้นเนาะ
บ่อยากก็บ่กินเด้
กินได้ไหมยะ
เออ
ที่เขาอยู่หน้ารถน่ะนะ เขาห่อลูกเรือ มันมีแต่ไข่มันมีแต่กล้วยอย่างกล้วยนี่
โอ้ย นี่ไง
ได้นั่งป้าผมเนาะ
เคลียร์ขึ้นคนร่อนแค่เล่นอยู่ มา
ลงมา
โอ้ย กูก็มาก่อนมันเนาะ กูข้านเนาะ กูวิ่นเนาะ มันก็เก็บอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย มันก็เก็บมันดีเนาะ
เออ
โอ้ย เห็ดแดงมันหึ่น หึ่น มันหึ่นมาจากแดงมันมาเคลียร์ทั้งใจ มันเป็นบ่ มันเข้าก้อนน่ะนะ
เออ
เฮาเคลียร์ไว้จังซี่ เฮาเคลียร์เก็บบ่ละเอียด
มันก็อยู่หั่นล่ะ
เก็บละเอียดได้บ่
เออ
มัน
เอา
จ้า จ้า ที่มันออกตอนที่
เออ ยังบ่ทันลงคลิปอยู่มื้อนี้
เนี่ย คนพ่อ พ่อ ก้อยพูดไงนะ
พี่โตแสบอะ
นะจ้า นะจ้า มาละ
คุณอะไร เออ
เอาใจเย็น
กินแก๊บๆ
กูสิถ่ายลงคลิปมันก็เว้าก่อนกูเนาะ กูได้เว้าค่ะ มันเนาะ มันว่ามันเว้าคือเจ้าเว้านะ
ติ
บรรยายเออ
ติ
นะจ้ามาได้กินข้าวจ้า
เออ
แซ่บๆอันนี้หลายอันนั้นหลายอันว่า
มันเก่งที่อย่างนี้มันเว้าก่อนเฮาบับบับบับพุ่น
เปิดกล้องมาถ่ายคลิปเดียวเนาะ
เออ มันเก็บเห็ดแดงอยู่หั่นล่ะอุดก็ได้ เอ้ย
ยาย
พัด
ถ่ายภาพนี่โอ้ยห้าขวยยางมึงเอ้ยเกือบตัวนี้
ว่ามันเห็ดติ
มันขึ้นมาเขามันยายมาถ่ายภาพนี่มึงสั่นมันงามมาสั่นว่าสิเปิดให้มาสั่นนั่นเกือบที่มาเห็นคอนเทนต์กันมาเลย
เออ
ว่ามันดอกมันเพิ่มขึ้นงามๆเฮ็ดลูกๆขึ้นเนาะว่าเป็นเกือบ
สาตี
ห่วย
เก็บเห็ดป่าเด้อ
ว่าสิเฮ็ดป่ามาเฮ็ดคอนเทนต์มาสั่นเปิดว่ามันเกือบ
เอาปลูกไว้จังได้มันบ่แม่นเห็ดไหมเกือบเจ้ากับขั้วเว้าๆเนาะ
โอ้ยเกือบ
เออ
ไม่ได้เอามาถ่ายภาพนี่
ปาดมันงามแท้ปะ
สวยงามนี่ร้านค่อยเป็นของแท้
สวยงามแท้เอาเก็บเอาสวยงามแท้ปะ
เห็นบ่นี่เฮ็ดนาแหละ
ขึ้นน่ะขึ้นน่ะแลน่ะแดง
แต่ว่าก็บ่แหล่ซ้ำผู้เก็บดอกนาก็ได้ ผู้เก็บนาแหล่ก็
ไปปักหลาย
เขาสิตายไว้ที่โคบก็มี
เออเท่าก็มีดิสู่เท่าๆก็มี
ต้องได้เปิดใต้ใบตอง
เออคอยหาเห็ดหาเกียเห็ดหน้าดำหน้าแดงเห็ดชมพูเห็ดสีแดงสีเขียวเต็มตาหมกกอกแล้วพี่น้องเต็มตาหมกกอกแล้วพูดอะเจ็บเอาอยู่นี่ละโคกให้โคกหน้าเฮานี่ละเต็มตาหมกกอกแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดป่าหากินตามฤดูกาลมันนอกของหน้าเฮาเนาะพุ่นน่ะ เก็บเห็ดป่า หากินตามฤดูกาลเด้อพี่น้อง เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ละ แต่ว่าเดี๋ยวกินแล้วจั่งเอาไปขาย เด็กเขี่ยออกมา มันจะมีอยู่คันบ่คัน วันที่ 16 เอาของเขาดุงวิทย์เนาะ ไปส่ง เขาเปิดก่อนก็มีเนาะ แต่ศรีสุทโธหั่น วันที่ 13 ดุงวิทย์เปิดก่อน วันที่ 16 เออ ติดกันหั่นละ หัวติดกันอยู่หั่นละ
อันนั้น บอกอันนั้นมันเรียนเหมือนเจ็บ
ไป
ข้างหน้า เรียนสุทธิวงศ์
เอ้า
สุทธิวงศ์
ขั้นว่าลูกได้ใบนี่นะ ไปเถอะ
เอ้า จะเขาไปนั่นกัน
เรียนปีใด
เรียนปีนี้ละ
เขาก็ไป
มันสอบอันนั้นบ่ได้นะ
แพ้วใส่ก็เรียนสุทธิวงศ์หั่นล่ะ
ฮะ
ลูกบักต้อมหั่นนะ เอ้า บ่ได้มีเงินเด้อล่ะ
มันสอบอันเรียนบ่ได้
เอายายสมไปทางไหนล่ะ ผลงานมื้อนี้ เออ เมีย ผลงานวันนี้ สองไปนี่
มันก็ 2 โมง 8 นาที 2 นาที
ผลงานวันนี้ เฒ่ากะมี หนุ่มกะมี เอ๊ะ กูบักหลาย
ผู้นั้นมันเฒ่ากันยังว่าเสียดาย ผู้นงเงาบักใหญ่ผู้นั้น
บอกอยู่ บอกอุดไปเก็บนี่ได้ กูบ่เห็นหุงว่าซั่นก็บ่ไปเลยเด้ว่านี่
ย่างลงไปอยู่ ย่างขึ้นไปพุ่น พากันขึ้นเมียนเด้
เออ พุ่นน่ะ
ว่าตอนย่างเมีย
เฒ่าเบิด คันแม่นดอกงามๆ
มื้อวานนี่พอดี
มื้อก่อนนี่พอดี
กูก็เอาแต่อัน
เออ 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 มันหมู่นั่นล่ะ
เออ อยู่รถกอข้านะ
เออ กอข้าลง
แก่หมด
เออ
แก่หมดเนี่ย
กูเอาแต่หม่องอัน
อยู่บ่องกอข้าอยู่
มันเห็ดนั่นแหล้ว
บ่คือเห็ดอีหยังคือมีใหญ่อยู่หั่น
เห็ดอันนี้
ที่ข่อยย่องไว้
นี่ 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 เห็ดอันนี้
เออ นี่ล่ะ
เห็ดตรงฝนนะ
แข็งๆ มีแต่ตัว มีแต่บักใหญ่ๆ เขาเลยย่อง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 ไปเลย
มันเฒ่าเป็นบ่
ซ้ำนี่ก็จะมากินนี่พวกนี้
เออ กินละ
เอาไป
บักหลาย
ผู้มักเขาเจ้าก็กิน
นี่ล่ะ เก็บลงไปเบิ่งใส่ของมึงเลย
อยู่เรื่องฝนสวดตาก็เลยบ่ถือตรงมา
คิดฮอดเพื่อนดิวันนี้ ว่าสิเก็บไปฝากยายน้อยจักแกง
น้อยเลย
น้อยที่ คิดฮอดเพื่อน ที่ไปย่ามป่วยเขาเจ้าก็มาส่องมึงอยู่
แล้วแต่แล้ว
คิดฮอดเพื่อน
เออ
เพื่อนนั่น หนูเพื่อนน้อย
แล้วแต่สิเก็บไปแล้วกู
เก็บให้ผู้ละแกง บ่เมียไงหวะ มาเถอะแม่ ของข่อยนี่สิเอาไปขาย สิไปขายให้บ่นี่ เออ ขายก็ได้เท่าใด กายข่อยเอา 200 เท่านั้นล่ะ
ออเดอร์สั่งเลย
เออ ข่อยเอา 200 กายไปให้